สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องคำเป็นกับคำตายนะครับ ในใบงาน ประกอบการสอนเรื่องคำเป็นคำตายนะครับคำเป็นออกเสียงยาวคำตายออกเสียงสั้นนะครับคำเป็นออกเสียงยาวอ่ายาวเขียนไว้นะครับ คำเป็นออกเสียงยาว ยาวไปเลยนะครับคำตายออกเสียง สั้นนะครับ สั้นสั้นนิดเดียวจิ๊ด สั้นๆนิดเดียวนะครับ อย่างเช่นคำว่า ปีนะครับคำเป็น ปี ปี ยาวนะครับ สั้นก็ กะทิ นะครับ คำตายกะทิ กะทิออกสั้นๆนะครับ นักเรียนออกคำไหนยาวออกคำไหนสั้น นี่คือคำเป็นแล้วก็คำตาย มาดูใบงานของเรา นะครับใบงานของเรานะครับ คือใบงานที่แปดเรื่องวิเคราะห์คำเป็นและคำตายแค่นี้นิดเดียวง่ายๆนะครับ ตัวอย่างนะครับคำว่ากัก นักเรียนคิดว่ากักออกเสียงสั้นหรือเสียงยาวครับ กัก ออกเสียงสั้นนะครับ ออกเสียงสั้นให้กากบาทเป็นคำตายอีกข้อหนึ่งนะครับ ยักษ์ ใช่แล้วครับออกเสียงสั้นนะครับให้กากบาทอยู่ที่คำตาย นะครับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ